สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ หยิบช้อนมาจากอันเลย วันนี้เราก็จะมากินส้มตำกับต้มหอยกันนะคะพี่น้อง โอ้หอยใหญ่มาจากไหน หอยมีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็ก มีทั้งหอยขมหอยจูบ หอยโขง หอยโขงหอยเชอรี่
การนี้อีก
ส้มตำกับต้มหอยนะคะ มาส้มตำอร่อยๆค่ะ เอาไหนใครว่าจะไปซื้อข้าวปุ้น ฮะ
มีหอยหลังจากนี้ข้าวปุ้น
บอกทำดูเถอะ
ยายจะกิน
เดี๋ยว
เอาออกก่อนเลยเอาตูดมันออกก่อน เอาออก
กัดไปเลย
ไม่ต้องกินทั้งนั้นแหละ
กินได้เนี่ย เอากินได้ก็กินไป
ไม่กิน
เออกินที่หัวก็พอ ไปหากินตูดมันตูดมันไม่ได้ไข่อะ
ไม่ชอบไข่
หน่ไม่ได้
ไข่มัน
มันก็แจงหอยจูบเนี่ยเขาดูดออกมาตูดมันตัวบ่ายเนาะ
บ่กินตูดบ่แซ่บ
จังแล้วบ่เคยกินเนาะ มาพี่น้องกินส้มตำกับต้มหอย ตำส้มอร่อยปะ กินคำใหญ่ไม่ได้ฟันไม่ดี
ก็บ่กิน
คนทำไม่กิน ตัวเล็กกินหอย กินเป็นด้วย
มันกินลูกใหญ่ลูกเดียวพอเลย
<laughs> กินหน่อยเดียวอิ่มเลยเนี่ย เดี๋ยวดีกว่าเคี้ยวไม่แหลกดีกว่าเลย
ลูกเล็กมันเกียบ ไม่รู้หน่อยเดียวเจียบเนี่ยหน่อยอื่นมาเจียบเนี่ย
กินข้าวด้วยกันนะคะทุกท่าน ข้าวกลางวันส้มตำต้มหอย
มันอย่างแรงอ่ะ
โอ้เผ็ดพอดีเลย
ปลาทอด
ขอบคุณนะคะทุกท่าน ปลาทอดก็มีนะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ โอ้ยเผ็ด เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ